วันนี้นะครับถึงคิวเกมไทยอีกแล้วนะ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ Cat Avenue นะครับ เกมจากคุณคอนกิตพูนซับนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจสเปอร์กับมินนะครับ มาเป็นทีมสาธิตนะครับ เกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ทางไงเราจะสะสมแมวใช่ไหมสะสมแมวแล้วก็ เมื่อได้แมวครบตามจำนวนก็เกมก็จะจบนะครับ โดยการที่เราจะ trigger เนี่ยก็คือการ เอาการ์ดแมวไอ้การ์ดเท้าแมวมาวางแล้วว่าแมวจะเดินไปกี่ก้าวนะครับ จากการ์ดตรงกลางนะ ก็การ set up เกมนี้ก็คือเกมนี้จริงๆคือเปิดมามันก็จะมีแต่การ์ดแมวเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ มีเนี่ยโทเค็นแมวนะครับ แต่บางคนบางเวอร์ชันน่าจะเป็นการ์ดแมวเดินนะ ก็ shuffle นะครับ แบบสุ่มวางตรงไหนก็ได้นะ เปิดการ์ดมา8ใบแล้ววางโทเค็นแมวไป ทุกคนจะได้การ์ดเงินเริ่มต้นที่3บาทนะ งี้แล้วก็เอา แมวนะครับ ก็สุ่มมา คือถ้าเกิดว่าเล่นรอบแรกเนี่ย แมวมันจะมี2ด้านนะครับ มันจะมีแมวที่เป็นแบบชื่อแมวกับความสามารถแมวใช่ไหมอย่างเงี้ย ถ้าเราเล่นรอบแรกก็ยังไม่ต้องใช้ความสามารถก็ได้วางปิดไว้ว่าเราได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ คือเกมเนี้ย มันจะเป็นแบบ visual money ใช่ไหมมันจะไม่ใช่แบบ physical คือไม่มีเหรียญมาให้ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ตังค์สมมุติผมได้2เหรียญผมก็แค่เลื่อนลงมาว่าผมมี5ถ้าผมจ่ายเป็น1อย่างเงี้ยก็ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทุกคนก็จะได้การ์ดนี้นะ เป็น player aid นะครับ มันก็จะบอกว่า จะเดินแมวกี่ก้าวเนี่ยต้องวางเป็นสียังไงนะ อย่างเช่นแบบขาวๆก็อยู่กับที่นะ เดิน1ก้าวเดิน2ก้าวหรือจะเดิน3ก้าวนะครับ แล้วก็จ่ายตังค์ boost ได้ด้วย ถ้าอยากให้เดินไปไกลมากขึ้น แล้วก็จะมีไอคอนต่างๆนะว่าแมวมันทำอะไรได้บ้างนะครับ คือเมื่อกี้ตอนเราลองเล่นกันรอบแรกเรางงมากว่า แมวมันทำอะไรได้ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องอ่านจากสัญลักษณ์อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยก็อ่าน rulebook แล้วกัน rulebook เล่มเล็ก เล็กจิ๋วมาก เพราะว่าเขาจะฟิตมาในกล่องให้พอดีไง ก็เนี่ยก็ต้องมานั่งช่วยกันนะครับ ว่าเอ้ยแมวแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเริ่มเล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับ เป้าหมายของเกมคือ เก็บคะแนนให้เยอะที่สุด คะแนนก็คือรูปปลานี่นะครับ มันจะได้มาจากหลายอย่างมาก เช่น พวกการ์ดต่างๆเนี่ยการ์ดแมวมันจะให้คะแนนเป็นรูปปลาอยู่แล้ว แล้วก็ตอนจบเกม ทุกๆเงิน 2 บาทจะเป็น 1 คะแนนนะครับ ประมาณนี้อ้อวิธีการหา first player ของเกมนี้นะครับ เราก็ดูว่าตอนที่สุ่มแจกการ์ดไปเนี้ยใครได้รูปแมวเด็กไปนะครับ ใครได้การ์ดแมวเด็กก็เป็น first player ตาแรกถ้าผมเริ่มก่อนเลยแล้วกันสมมุติก็ผมก็วาง1ใบนะครับ เวลาการวางก็คือ เลือกเอาว่าเราจะวางขาวหรือสี สมมุติผมอยากอยู่กับที่นะ ผมก็วางขาวตรงนี้ ทุกครั้งที่เราวางเราคิดง่ายๆอย่างนี้ครับ วาง1ด้าน เก็บอีกด้านหนึ่งกลับมา ถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าผมวางด้านนี้ก็เก็บด้านนี้กลับมานะแต่ว่าผมอยากอยู่กับที่ผมเลยวางด้านนี้ แล้วเก็บอันนี้กลับมา มันเลยกลายเป็นขาวๆใช่ไหมพอขาวๆเนี่ยน้องแมวไม่เดินนะครับแมวไม่เดินก็หยิบการ์ดใบนี้เลย นะเวลาเดินก็เดินตามเข็มนะครับ การ์ดนี้คือการ์ดซูเปอร์แมวซูเปอร์แมวบอกว่า เดี๋ยวตอนจบเกมนะ คือน้องเนี่ยมี2คะแนนอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดน้องจับคู่กับผู้ช่วยได้อีก2แต่ถ้าเกิดน้องจับกับซูเปอร์แมวอีกตัวหนึ่งได้โดน-1นะครับก็ไม่เป็นไรอันนี้ตาแจสเปอร์ต่อแจสเปอร์อยากได้อะไรอยากได้ตังค์หรืออยากได้แมว เพราะตอนนี้เขาอยู่ที่แมวกวักเอ้ยก็ได้นี่ เอาไหม แต่ว่าการ์ดแมวกวักเนี่ย มันจะ ไม่นับว่าเป็นแมวนะครับเป็นแมวปลอมก็คือดูที่ สัญลักษณ์ตรงนี้แต่ว่าพอหยิบไปปุ๊บความสามารถของแมวกวักคือแจสเปอร์ได้ตังค์5แล้วก็ทุกคนในวงได้คนละ3นะครับอย่างเงี้ยเขาก็ขยับตังค์ใช่ไหม ผมก็ขยับจาก3เป็น6ของมินก็ต้องขยับเหมือนกันแล้วก็เล่นต่อ <laughs> เล่นมา2รอบแมวไม่ขยับไปไหนเลย เอาเขาแมวอีกไหม <laughs> จะเอานกเขาแมวอีก
เอาขยับซะหน่อย ขยับหนึ่ง
วางงี้มันเป็นขาวแล้วก็สีใช่ไหมได้ขยับ1 9ก็ได้น้องนางแมวนะครับ น้องนางแมว ทำอะไรได้
หยิบจากการ์ดหยิบจากกองมาหนึ่ง
ได้รับการ์ด1ใบบนสุดจากกองจั่วมาหงายไว้หน้าตัวเองและเกิดผลใบนั้นทันทีเลยแล้วเดี๋ยวตอนจบโดนเสีย1คะแนนอ๋อได้แมวยืดก็คุ้มอยู่ อย่างเงี้ยเท่ากับว่านี่เราเล่นแค่รอบแรกนะวนกลับมาเนี่ย ผมมีสัญลักษณ์แมว1แล้ว แจสเปอร์เท่าไหร่0ของยูมี2แล้วรวมกันเป็น3แล้วนะครับตามกฎแบบ basic คือ ครบ12แมวเมื่อไหร่นะครับเล่นให้จบรอบใหญ่แล้วก็จบเกมเลยนะครับก็จะเล่นวนอย่างนี้แหละครับพอเงี้ยถึงตาผมใช่ไหมผมก็ต้องคิดว่าเอ้ยผมอยากจะเดินไปกี่ช่องดีถ้าสมมติผมอยากเดินแค่ ช่องเดียวใช่ไหมก็ต้องมาดูว่าอ๋อเดิน1 9ต้องเป็นขาวกับไอ้นี่ ทำไงดีวะไม่ได้แล้วนี่หว่า ยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเรียงมาแบบนี้ ตอนนี้ผมเดิน1 9มันจะกลายเป็น3ช่องไม่ก็2ช่องใช่ไหม
สามช่องได้
ไม่2ก็3หรือจ่ายตังค์เพื่อไปไกลกว่าเอาผมมาตรงนี้กันหรือว่าจะไปหาแมววัดดีวะ แมววัดอย่างนี้ดีกว่าอยากได้ตังค์ ก็ต้องเดิน3ช่อง เดิน3ช่องก็คือมาแปะอย่างนี้ หยิบอันนี้กลับมา เดิน1 2 3ได้น้องแมวจร แมวจรมาได้ตังค์2บาทแล้วก็ได้ ปลาตอนจบอีก1นะครับก็ ประมาณนี้แล้วกัน มันน่าจะเข้าใจโฟแล้วก็เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับแมวก็จะขยับขยับแล้วก็หยิบการ์ดแมวนะแล้วก็อ่านความสามารถเอามันจะมีแบบหยิบเงินแย่งคนอื่นหรือว่าบางทีก็โดนตัวเองหรือว่าสลับการ์ดแมวสลับอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเริ่มเล่นไปแล้วใช่ไหมรอบต่อไปเนี่ยเราจะอยากให้มัน advance มากขึ้น เราสามารถดูด้านอันนี้ได้นะครับไอ player ของทุกคนเนี่ยจะมี objective ให้ด้วย objective มันจะมี 2 อย่างนะครับ คือระหว่างเกมกับตอนจบเกม อย่างเช่นของผมเนี่ยบอกว่ามีแมวชื่อเดียวกันอย่างน้อย 3 ตัว อย่างเช่นถ้าผมเก็บแมวจรได้ 3 ตัว ก็เปิดโชว์ทุกคนเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยของพี่ได้แล้วนะ3ตัวชื่อเหมือนกันขอตังค์8บาทเลยก็เดินได้ตังค์8บาทเลย แต่ว่าได้ครั้งเดียวนะ แล้วก็ปิดกลับไปนะครับ ส่วนคนอื่นก็เหมือนกันของแจสเปอร์เป็นอะไรไอเนี่ย
อ๋อต้องมี S สองตัวครับ
ต้องมี S ต้องมี S 2ตัวอยู่ที่มือใช่ไหมอย่างเช่นถ้ารอบหน้า สมมติ S อยู่ตรงนี้แล้วกัน
อืม
รอบหน้า you เอา
อันนี้แล้วก็อันนี้มา
แล้วก็ปุ๊บ ก็ไม่ต้องสนใจว่าเดินเท่าไหร่เอานั้นก่อนก็คือได้ S สองใบอยู่ที่มือ
ครับ
ก็ได้5บาทเลย อะไรประมาณนั้นส่วนของมิ้นทำอะไรได้
มี10เหรียญถึงได้สาม
นี่ง่ายก็คือระหว่างเล่นเนี่ยสะสมตังค์ถึง10เมื่อไหร่ได้บวกอีก3แล้วก็ตอนจบเกมก็จะมี objective คนละอีกหนึ่งอันอีกอย่างเช่นของผมเนี่ยเมื่อการ์ด มีการ์ดเมื่อจบเกมมากที่สุดนะก็ ทุกแมวทั้งแมวทั้งการ์ด ไอ้ skill อะรวมกันทั้งหมดเลยถ้ามีการ์ดมากสุดได้อีก4อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต้องอธิบายไหมของ you คืออะไร
ของผมถ้ามีรูปเกียร์
การ์ด skill การรูปเกียร์มากสุดได้ 5คะแนน
มากสุดได้ห้า
ของ you คือ
ถ้ามีเงิน
สายเงินไง เงินจากการ์ดใช่ไหม
ใช่พวกเนี้ย
แบบเนี่ยการ์ดนู่นนี่นั่น
เยอะสุดได้สามตัว
อันนี้ก็คือเป็น objective นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวของ แมวพวกเนี้ย เมื่อกี้ถ้าเกิดเราจะเล่นแบบมีความสามารถแล้วก็เอาการ์ดด้านความสามารถหงายขึ้นแล้วก็ระหว่างเกมก็จะเล่นได้หนึ่งรอบคือบางตัวมันก็ไม่มีความสามารถอะไรมันแค่ให้แมวให้ปลาเลย ใช่ไหมแล้วก็บางตัวก็จะสามารถทำนู่นนี่นั่นได้นะครับ
ของผมเดินฟรีเอยเดินอีกก้าวหนึ่งได้
น้องบลู
แต่ต้องวางการ์ดไว้ฝั่งซ้ายอย่างเดียว
อ๋อโอเค แล้วก็
ของหนูถ้าเพื่อนไม่ยอมเดินหนูได้หนึ่งเหรียญ
ฮะเพื่อนไม่เดิน
ใช่เพื่อนอยู่ที่เดิม
เพื่อนอยู่ที่เดิมได้1เหรียญประมาณนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราเริ่มเล่นเป็นแล้วอะแล้วแมวพวกเนี้ย
โอ้โหแพ้กันดีมากเลยอะ
ก็จะแย่งกันใช่ไหมเราก็ต้องมาทำการประมูลนะครับอย่างเช่นถ้าเราเล่น3คนเงี้ยเราก็จะจั่วมา3ใบ แล้วเราก็ต้องมาประมูลกันว่าเดี๋ยวอยากซื้อน้องนานาหรือว่าอยากซื้อน้องโคเมตเนี่ยจะสตาร์ทจาก1เหรียญ2เหรียญแล้วก็ประมูลแข่งกันเป็นต้นนะครับก็ ในเกมกล่องเล็กที่ เล่นง่ายนะคือจริงๆอ่าน rulebook แบบ5นาทีก็เข้าใจแล้วว่าเล่นยังไงนะครับแต่ว่า ทำไงให้ได้คะแนนเยอะอันนี้ก็ต้องมีเทคนิคหน่อยบางทีมันต้องแบบให้เราต้องยอมเสียแมวเพื่อเอาการ์ดใบนั้นมามันจะได้คะแนนมากกว่าหรือว่าการ์ดเบาะรองแมวมันทำให้แมวคูณ2แล้วก็ต้องคำนวณให้ดีว่ารอบต่อไปต้องหยิบแมวมาวางก็ได้คูณ2ประมาณนี้นะครับอันนี้ มีขายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้นะ เป็นเกมคนไทยนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ลืมให้ดูเลย เกมเล่นได้ 1-6 คนนะ 1-6 คน 14 บวก และ 15 นาทีจบครับผม ไปละ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊กบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊กบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ